โอ้ยอันนี้มันไหมโอ้โหผมตัดไม้ไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
บ้องนี่เป็นบ้องที่สวย
ไอ้เหี้ยมันทะลุ
เอ้ย หิวข้าวแล้วอ่ะบีหิวข้าวแล้วอ่ะท้องเขาจ่องไปหมดแล้วมันเจ็บซ่วงไปหมดแล้วเนี่ย
โอ้ยบีบ้านก็อยู่ไกลแล้วจะกลับไปกินยังไง
มันก็หิวข้าวนะเฮ็ดจังไดน่ะกับข้าวก็มีแต่เจียวพามาทุกข์มายากอย่างเงี้ยเขาก็อยากเป็นแบบผู้สาวแบบว่าอยู่ในเมืองป๊อปเมืองศรีวิไล
เดี๋ยวใครพามากันแน่กูหรือมึง
เออว่ะบีถ้าเกิดว่าเราอยู่กลางป่ากลางเขากลางโคกเนี่ยเราไม่มีหม้อมีกระทะเราต้องเอาชีวิตรอดเนี่ยเราทำกับข้าวใส่อีหยังวะ
อ๋อทำใส่กระบอกไม้ไผ่ไหม
พูดเป็นเล่นบ้าเหรอก็บอกว่าแผลทำข้าวหลามกัน
ก็ไม่เคยเห็นเนาะเอากระบอกข้าวหลามมาทำกับข้าวอ่ะ
ไม่เคยเห็นเลยนะแบบนี้น่ะเออว่ะอยากรู้เหมือนกันว่ะอยากกินแบบหมูนุ่มๆอบลมควันไข่ผสมกับกุ้งแล้วก็ตักกินแบบลืดลงคอลืดลงคออย่างนี้น่ะมันน่าจะอร่อยมันน่าจะแซ่บนะบีทุกคนเรามาดูกันว่าเกิดว่าเราทำกับข้าวกระบอกไม้ไผ่อ่ะมันจะเป็นยังไง เนี่ยอยู่ทุ่งอยู่นาอยู่กันกลางแดดแต่ว่าหิวเรามันก็ต้องเอาชีวิตรอดอุปกรณ์การปรุงของเราวันนี้เลยนะฮะหมูสับฮะกุ้งตกอยู่ในแม่น้ำหัวหอมมีแม่ปลูกไว้แครอทกระปลูกได้วุ้นเส้นแต่น้ำไว้นะคะไข่ไก่ใบมะกรูดพริกไทยกระเทียมผงปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็พริกไทยและสุดท้ายรากผักชี มาบ้องหนึ่งเราจะทำเป็นหมูสับวุ้นเส้นบ้องสองเราจะทำเป็นกุ้งกับไข่บ้องสาม หมูสับวุ้นเส้นหมูสับวุ้นเส้นเติมอย่างละสองเป็นสี่บ้องนะคะมาดูกัน
เราจะทำหมูเผาไม้ไผ่ใช่ไหมเดี๋ยวเราจะผ่าไม้ไผ่ให้เป็นเหมือนกับกระบอกข้าวหลาม ก็เราจะได้กระบอกสักกระบอกหนึ่งมันจะมีด้านหนึ่งที่เหลือเยอะกับด้านหนึ่งที่เหลือน้อยไอ้ด้านเหลือเยอะเนี่ยเราจะไว้ใส่หมูข้างเหลือน้อยเนี่ยเวลาวางตั้งไว้ไฟมันจะได้ลุกขึ้นมา
ไฟลุกขึ้นมาเลยวะด้านนี้ก็บอกว่าปักดินเพื่อที่เราจะเผาไฟด้านบนให้มันสุกแค่นั้นเอง
อ่ะด้านนี้
ไม่ต้องพูดแล้วกูอธิบายแล้ว
เอาเหรออ่ะฮะก็ตามนั้นแหละ
ทำสองรสชาตินะคะเราก็ต้องแบ่งออกเป็นสองกะละมังใส่ไป หมูสับหมูสับ อุ้ย
เสร็จยังเนี่ย
ใกล้แล้ว
โอ้โหผมตัดไม้ไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครีมกันแดดต้องเข้าแล้วตอนนี้บอกเลยอยากรู้ไหมว่าทำไมได้ถึงทำอาหารตากแดดแล้วไม่ดำเพราะว่าได้ใช้
ประเด็นกูไม่ได้ใช้ไงประเด็นกูไม่ได้ใช้ไง
กูจองกระบอกนี้แล้วกันกระบอกนี้มันน่ากินมากเลย
ชื่อเมนูว่าอะไรครับ
เมนูว่า ให้คนดูตั้งให้จบ
มันต้องใส่ไข่นิดนึงนะมันจะได้อยู่ไม่งั้นมันจะแห้งไป
เราไปเอาไข่มาโอเค ไข่2 หน่วยพอ
อ่ะกระบอกใหญ่เราใส่หมูแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะเยอะ
ยัดมือลงไปเลยมันเร็วเนี่ย
โอ้โห
มันเร็วเนี่ยเห็นไหม
คุณล้างมือยัง
ล้างแล้ว อุ้ยอันนี้น่ากินมาก อุ้ยกระบอกเนี้ย
เร็วแบบ
เข้าตา เข้าตาเราพริกไทยเข้าตากูพริกไทยเข้าตากู
คุณไว้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับทุกคนเคยดูการ์ตูนไหมเรื่องกระต่ายกับเต่ากระต่ายเนี่ยมันเนี่ยเห็นว่าทำอะไรรวดเร็วแต่มันไม่รอบคอบแต่ผมนี่เป็นเต่าที่ท้ายแล้วผมชนะเข้าเส้นชัยก่อนผมชนะครับคุณ
มึงชนะไปเถอะมึงชนะไปเถอะ
เย้ผมเป็นผู้ชนะครับ
เรียบร้อยปิดด้วยใบตอง
งั้นเดี๋ยวเราเอาใบตองยัดทั้ง4กระบอกก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาไปเผาไฟกัน
เพชรนี่อย่างคะเนี่ย
นี่เรากำลังขุดดินครับสำหรับวางกระบอกไม้ไผ่เดี๋ยวเราจะก่อไฟตรงนี้
ปรมาจารย์การดังไฟจูดไฟนะต้องไม่ใหญ่ค่ายเลยเนี่ยเตาแก๊สมีไม่ใช้ชุดเครื่องไฟฟ้าที่ซื้อให้ไม่เอาสุดท้ายแล้วได้ใช้เตาจังซี่เฮ็ดกับข้าวค่ะตื่นขึ้นตอนเช้าดังไฟหักไม่ล้ำปอดจึ๊กต้องจูดใส่ตรงนี้อีกมาดูวิธีการจุดไฟนะฮะ นี่
ลูกมันสิใหม่ก้อนสุกน่ะมันฟดบุบบุบบุบแล้วมันใกล้จะสุกแล้วน่ะ
หัวเราจะเห็นแดงไหน
นางยุ่งสิก็เห็นได้ล่ะ
อุ้ยหันไปดูว่ามันไกลแค่ไหนเป็นฟดว่ะมันฟดอู้อยู่คือกันบอแม่กับลูกคือกันบอเล่นใหญ่ไปเบิด
ไหนไหนลองยิ้มหน่อยสิ
ยิ้มได้
ฟันสวยแล้ว
ถึงเวลาแล้วที่เราจะเอาหมูตะไลกับกุ้งไฟพญานาคขึ้นมาทานกันนะคะ ว่ามันสิกินได้บอมันสิแบบว่าสุกๆดิบๆนะพี่ไว้เอาขึ้นมานะคะมันเป็นหน้าที่ของผู้ชายนะคะ
น่าจะสุกเรียบร้อยแล้วกระบอกเล็กเป็นไข่กุ้งของน้องได้เขาส่วนกระบอกใหญ่นี่เป็นหมู เดี๋ยวเราเคลียร์ก่อน
เอ้า
อ้าวโอ้ตายแล้ว
ดีเสียงมันหล่อน
เสียงมันร่อนคือเสียงมันร้อน
เสียงมันหล่อนแปลว่าหลวม
อ๋อหลวมเหมือนของบีนะหลวมเหมือนของบีนะ โอ้ยโอ้ย
ตึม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 มาดูข้างในมาดูข้างในอุ้ยกลิ่นดีมากเลยทุกคน โอ้ยโอ้ย
บอกมา
หอมมาก
อืม
อุ้ย
ผ่าข้อมือเนาะ
ผ่าครึ่งเลยผ่ามันอย่างนี้แล้วบอกแล้วอุ้ย
โอ้ย โอ้ย อันนี้มันไหมอันนี้มันไหม
ใช้ได้เลยเรียวๆอุ้ย
ไม่อันนี้
ว้า
คุณเฟลอ่ะ
กลิ่นเหมือนหมกกระปอมเลย
แต่มันแหมไปอ่ะมันต้องมีความจุยซี่หน่อยหุยอร่อยมากเลย ได้ปรุงอร่อยมาก
เรื่องร้อนฝัดเรื่องร้อนฝัด
อ้าว
หรืออร่อยอยู่อร่อยอร่อยมากเลยพี่ได้เรื่องจริงเรื่องจริง
ไม่
จริงเหรอ
เออ
ใช่
ทำไมมันถึงมีรสชาติเผ็ดๆหน่อยอ่ะพริกไทยอ๋อ
พี่ใส่พริกไทย ไม่ต้องจิ้มเลยดีมากแต่เสียดายไม่
วาจองก็ได้นะถ้าใครไม่กินอ่ะ
น่องนี้สวย
โอ้
หายไปหมดเลย อันนี้ได้อยู่แต่ว่ามันต้องเอาออกเร็วกว่านี้อันนี้มันแห้มไปความจุยซี่มันหายไปแต่ว่ายังใช้ได้ทุกคนตอนแรกว่าคิดว่าจะมีน้ำจิ้มไม่ต้องเลยฮะกินแบบดีมากรสชาติคือผ่านเลยกินกับข้าวได้เลยไม่ต้องใส่น้ำจิ้มเลยไม่ต้องเลย เพราะข้าวเหนียวเนี่ย บอกเลยเห็ดขาย
ทำไมมันเผ็ดๆนิดนึงวะ
พริกไทย
เหรอแปลว่าใส่พริกไทยเยอะมาก
ใช่ ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนน
อันนี้เหรอเอาไป4กะโหลกแล้วกัน
ได้ให้
พวกมึงทำเอง
4.5 4.5 เลย
พวกมึงทำเองพวกมึงทำเอง
ไม่ใช่มันอร่อยจริง
มานี่ครับ
ดูหน่อยครับขอดูข้างในหน่อยครับ
คุณโดมอยากปอกเหรออยากโชว์ฝีมือครับอ่ะ
บ้องนี่เป็นบ้องที่สวย
จริงเหรอแปลว่าคุณแบบปอกเซียนเหรอ
มันหนากว่าป่ะมันเลยไม่ไหม้
ไอเฮียมันทะลุไอเฮียมันทะลุ
โอ้ บ้องนี่เป็นบ้องที่สวย ใส่แตกใส่แตกใส่แตก
ใส่แตกโอ้ย
เอาถ้วยมา
อันนี้ถือว่าไม่ได้นะมันไม่อยู่ในบอกข้าวหลาม สุดยอด นี่ไหม
อีหยังอีหยังจะบอ
เสียบอ
อร่อยมาก
ดีนะ
บอกเลยว่าต้องให้เครดิตคนปรุงนะคะกูเป็นคนปรุงเองนะจ๊ะบอกเลย
มาให้
ดูอันนี้มันแตกไหม
อร่อยอร่อยอุ้ยกูทำข้าวอร่อยมากเลยว่ะกูทำข้าวอร่อยมากเลยว่ะ
อันนี้ได้ใส่อะไรใบมะกรูดเหรอ
ถูกต้อง
อ๋อว่าทำไมมันมีแบบ
ความหอมแบบเครื่องแกงอุ้ย
กุ้งเหมือนห่อหมก
ตามด้วยข้าวเหนียว
บ้องนี่
อันนี้คือ perfect หมูแบบ perfect
perfect บ้อง
perfect บ้อง
บ้องข้าวหลามบ้องข้าวหลาม
ข้าวหลามคำนี้สุดๆจิ้มน้ำจิ้มหน่อยครับน้ำจิ้มสุกี้
ร้อน perfect บ้อง
อันนี้คืออร่อยมากอร่อยกว่าอันนั้นมันจุยซี่มากกว่า
มาอันนี้ของได้เป็นก้อนพอดีเป็นจุยซี่ โอ้ยไม่กล้ากินคำนี้
ทำไมอ่ะ
ร้อนแน่นอนร้อนแน่นอน
เป็นไง
จริงๆไม่ต้องจิ้มก็อร่อยแล้วนะมิติใหม่ว่ะอ่ะลองจิ้มดูดีมากทุกคนไม่กินหอมของไม้ไผ่น้ำ
มันจุ้ยกว่ากระบอกอื่นๆเว้ยกระบอกเนี้ย เราทำมา4กระบอกทุกคนกระบอกที่ perfect ที่สุดคือกระบอกสุดท้าย ดี เห็นไหมทุกคนสมมติว่าเราไม่มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเราก็สามารถทำอาหารอร่อยๆได้ทุกคนก็สามารถไปทำตามกันได้เราไม่หวงสูตร
ไม่แพงด้วยได้ความ original ได้ความเสพแบบศิลปะด้วยนะ
กับข้าวแบบ art art เราใช้ความ art ในการทำอาหารอาหารมันจะมีความน่ากินแล้วก็มูลค่าเพิ่มมากขึ้น
ใช่เอาว่าคลิปนี้สำเร็จนะไม่ fail นะ
อร่อย
หมูตะไลคุณให้เท่าไหร่
หมูตะไลผมให้5เลยเพราะกระบอกอันนี้มันจุ้ยกว่า
ได้ให้4อันนี้ไม่นับความจุ้ยไม่จุ้ยแต่นับรสชาติแต่กุ้งดีมากกูปรุงเอง
อ่ะโอเคทุกคนสามารถไปทำตามกันได้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยแล้วอย่าลืมกดติดตามสอดอสไตล์สู่5 ล้าน subscribe โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูอะไรบ้านๆแบบนี้อีกเดี๋ยวรอติดตามดูคลิปนี้เราไปแล้วบ๊ายบายทำอะไรบี
เต้นไง เต้นไงสำเร็จไง
อ่ะฝากด้วยเกิดที่ไหนไม่สำคัญสำคัญว่าโตมาปังยังไงไม่เก่งเดี๋ยวต้องสวยไว้ก่อนสวยแล้วทางสะดวกมากขึ้นอ่ะใครอยากได้อะไรอยากลองอะไรอยากใช้อะไรไม่ต้องสรรหามาเสี่ยงลองเองดีหรือไม่ดีนี่เลือกมาให้แล้วลองมาให้แล้วปังมาให้ดูแล้วไปจัดค่ะ Line @sordorstore Line @sordorstore มีทุกอย่างตำเลยจ้า
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume.